ดีค่ะวันนี้พบกับเรานะคะ เราก็จะพาทุกคนมาเที่ยว ป่าสีน้ำเงินกันนะคะ แต่ว่าเป็นป่าที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเรา กลัวโควิดนะคะ ก็เลยมาป่าที่ Brakelbos นะคะ โอ้ คือว่าตื่นเต้นมากเลยนะคะว่าเราไม่รู้ว่าป่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะนี่นะคะ ดูนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูทุ่งบลูเบลนะคะค่ะเดี๋ยวตามเรากันไปเลยนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นทางเข้านะคะ อุ้ย <laughs> ยังไม่ถึงไหนก็กระโดดกันแล้วนะคะเนี่ย อ้าว เอาเปิดไม่ได้เลยคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูนะคะนี่นะคะ เป็นต้นนี่นะคะบลูเบลนะคะก็บอกว่า
ห้ามเด็ด
ห้ามเด็ดนะคะ แล้วก็ห้ามจับห้ามเหยียบด้วยนะคะ
ใช่
เพราะว่า ต้นบลูเบลเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นพืชอนุรักษ์นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะมาดูความสวยงามของมันได้ แต่ว่าเราไม่สามารถเอากลับไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นพืชสงวนนะคะ นี่นะคะเป็นเขตอนุรักษ์ค่ะ นี่นะคะ เขาเรียกอุทยานแห่งชาตินะคะ เอาไปเลยค่ะ เราสังเกตดูจากต้นไม้นะคะนี่นะ
En het klein beetje warm. Klein beetje ook zo alleen warm hier.
ฮบ
Je hebt mij één keer verteld dat ik heb dat.
โอ้ คือสนุกมากเลยนะคะเนี่ย โอ้
Zo.
เจอแมลงนะคะเนี่ย
Maya!
มายา
Kom, gaan we nog zoeken?
ก็ไม่
Gaan we nog zoeken?
ก็ไม่ Ah, das ist ein Vogel. Ah, is mooi. เอาวิ่งเดินหน้าสิคะ อย่าวิ่งถอยหลังค่ะ ไปค่ะ นี่คือลีลาในการเดินนะคะ ฮัลโหล
Ha ha ha. Ik wacht.
อุ้ย
เกิดเรื่องไง เกิดเรื่องไงแล้ว
Van nee, schat.
<laughs> พยายามขึ้นไปนะคะ โอ้ล่ะ <laughs> ขึ้นไปแล้วนะคะ
Beneden, hè? Nee.
นี่เรายังเดินไม่ถึงไหนเลยนะคะ ห่างจากถนนได้ ก็ไม่อยากเดินสบายนะคะ ต้องเดินผ่านป่านี่โน่นนะคะป้าป้ามาแล้วนะคะ โอเคค่ะ เอาวิ่งแล้วนะคะ
Weer.
อ้าวเจนนี่ก็ แอนจัสมินโอก <laughs> มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะล้มหรือไม่ล้มนะคะ ทุกคนยืนคอยลุ้นมากเลยนะคะ ตอนนี้ Kom Jasmine <laughs> ไม่กล้าลงมานะคะ เอาเร็วก้ม ยิ้มนะคะว่าป้าป้าเดินไปตรงนั้นนะ <laughs> ไงเอาวิ่ง เอาลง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 โอ้ลุ้นมากนะคะแหม ทำยังกับว่าความสูงนี่
Daar is nog, daar is groen. Daar is nog een glijbaan.
ดูนะคะ สูงแค่นี้นะคะ แต่ acting นี่สูงเหมือนว่าสูงเป็นกิโลเลยนะ
Papa, jij mag naar boven.
นี่มีจักรยานด้วยนะ โอ้โห acting ตุ๊กตาทองเลยนะคะเนี่ย yes
Dada, ik ga weg.
คิดว่าคงจะไม่ถึงไหนนะคะ คงจะหยุดอยู่แค่นี้นะคะ <laughs> ดอกบลูเบลที่รอเราป่านนี้คงเหี่ยวเฉาหมดแล้วนะคะ <laughs> รอจัสมินอยู่ ชอบไปเดินที่รกๆเลยนะคะ เข้าป่าเอาตามจัสมินไปสำรวจหน่อยนะคะ นี่คือ yes โอ้ไปได้แล้วคือ yes เลยนะคะ นะคะ เก็บมือ เอามือให้น้องแต่
ป่าไม้ที่ยากยากอ่ะ
เอาไปแล้วนะคะ บุกป่าแล้วนะคะ นี่ค่ะจัสมินพาบุกป่านะคะ โอ้ย ตอนนี้ไม่รู้ว่าเจ็บจริงหรือว่า acting นะคะ ระวังนะคะ ระวังนะ นี่นะคะ เราเดินมาเข้าในป่านะคะ ตอนนี้ โอ้โอ้จัดมินระวังค่ะ โอ้ค่อยๆเดินนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราเจอกระท่อมนะคะ กระท่อมร้างกลางป่านะคะ ดูนะคะ กระท่อมเรืออะไรเนี่ยก็ทำเป็นกระโจมเหรอ ว้าว ดูนะคะ มีข้างในนะคะ นี่ โอ้ นี่นะ นอนได้เลยเนี่ย เจอให้น้องก้าวไปได้แต่ เป็นไงบ้างลูก กระท่อมร้างกลางป่านะคะ จัสมินเข้าไปแล้วนะคะ จ้ะ
Mama. Mama,
โอเค ต้องเข้าไปด้วยนะคะ
Mama, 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 Mama.
โอ๊ะนี่นะคะข้างใน โอ้ยมันเป็นอะไรคะเนี่ย วาย
Hey boy.
เฮ้ยมอย มอย
Yamame.
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปสำรวจป่าก่อนนะ เอาเดินดีๆค่ะ เดินดีๆค่ะ นี่นะคะ นี่จากกระท่อมนะคะ เราก็เดินเข้ามาก่อนนะคะ
Come here, Mama.
อย่าโอ้ย
Oh.
โอ้ใช่โอเค โอเค นี่ dankjewel
ตรงนี้มันเงียบมากเลยค่ะ
ตอนนี้สองคนกำลังสร้างบ้านนะคะ เป็นบ้านต้นไม้นะคะ นี่นะคะ ขุดกันแล้วนะคะ นี่นะคะ จัสมินนะคะ สร้างแคกๆๆๆนะคะ
Mama, Aki.
<laughs> นี่นะคะ สร้างบ้านนู่ของจัสมินนะคะ มีปูเสือแล้วด้วยนะคะเอาขีดเขียนนะคะ เหมือนมากเลยนะคะ เหมือนเลยสร้างบ้านนะคะ บ้านต้นไม้ กระดาน
มีเชือก ด้วยนะเห็นไหม
Nog niet?
จัสมินมีบ้านใต้ต้นไม้แล้วนะคะ ตอน นี้
Mag ook chocolade.
สวยมากเลยค่ะ ต้นไม้นี่นะคะ
Chocolade.
Ja, wacht, wacht, wacht. Staat het, staat.
ต้องใช้ไม้ค้ำนะคะ เวลาลงจากบ้านนะ
Ik dacht het ook, maar ze zegt nee.
Jawel, ik denk altijd zien.
What?
Nee.
จัสมินขี้อ่ะ นี่จัสมินสำรวจต้นไม้อยู่นะคะ ลักษณะของใบนะคะ นี่นะคะ
Ja.
โอเค
En daar ook.
อ๋อโอเค นี่นะคะ สำรวจต้นไม้นะคะ
Ja, ik heb een appeltje.
โอ้ยเก็บมาสิ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงจุดมันจะสูงหน่อยนะคะ แล้วก็เราจะเห็นทุ่งบลูเบลอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ที่กล้องซูมไปไม่ถึงนะคะ ยังอยู่ไกลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงทุ่งโน้นนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเหี่ยวหรือยังอะนะคะ
Ja, wat
ที่เราเดินมาถึงจุดตรงมองเห็น ทุ่งบลูเบลแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปใกล้อีกนิดนึงนะคะ ก็จะได้เห็นชัดๆนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีสีน้ำเงินนะคะเนี่ย นี่นะคะ ใกล้ก็มาแล้วนะคะ ทุ่งบลูเบลนะคะ โอ้ยสองข้างทางฝั่งนี้ก็มีนะคะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งบลูเบลนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากทุกคนนะคะ ก็ ดอกบลูเบลลักษณะก็จะสีน้ำเงินนะคะ ออกม่วงๆนะคะ ม่วงน้ำเงินนะคะ กลิ่นเขาจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ก็ ดอกบลูเบลนี้จะมีในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็คือช่วงนี้นะคะ ซึ่งปีหนึ่งเราจะได้เห็นดอกบลูเบลแค่ครั้งเดียวนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ดอกบลูเบลเนี่ยจะเป็น พืช เขาเรียกพืชสงวนนะคะ เป็นพืชสงวนนะคะ ก็คือเหมือนเราดูได้เราก็ห้ามเหยียบ แล้วก็ห้ามเก็บกลับบ้านอะไรอย่างงี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆอีกนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เป็นทุ่งเลยนะคะ เห็นแต่ไกลโพ้นนี่คือสีน้ำเงินหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ดูไกลฝั่งนู้นด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะดอกมันจะเหมือนคล้ายๆกับระฆังนะคะ เป็นดอกไม้ที่มีความหมายดีด้วยนะคะ มันหมายถึงความอ่อนน้อม ความซื่อสัตย์อะไรอย่างเนี้ยค่ะ จะประมาณนี้ เฮ้ย สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพักทานข้าวกันตรงนี้นะคะ เพราะว่าทุกคนหิวแล้วนะคะ เรามาไกลมากค่ะ โหโคตรโรแมนติกเลยนะคะ กินข้าว ท่ามกลางดอกไม้ล้อมรอบนะคะ นี่นะคะ รถขายข้าวมาแล้ว
Oké.
ส้มตำค่ะ อร่อยมาก แซ่บมากค่ะ โอ้ กินกับข้าวเหนียวนะคะ ตามด้วยแหนม มีหมูทอดด้วยนะคะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะ โอเค นั่งกินแบบสบายมากเลยนะคะ ส้มตำ ข้าวเหนียว หมู
Mama.
หมดนะคะ เหลือตอนนี้ตบท้ายด้วยสตรอเบอรี่อีกแล้วนะคะ นี่ดูนะคะผลงานนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูหนังสือนะคะ นี่นะคะ จัสมิน
Wow! Hey, Moya.
<laughs> สวยมากเลยนะคะ ยา โอ้
Sugar.
ยา
ด้วย
And
กำลังอ่านหนังสือนะคะ ดูพวกต้นไม้ว่าต้นนี้เป็นต้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูนะคะ จัสมินดู นั้นอ่านยังไงคะ มันตรงหัวไหมอะ จบทริปทุ่งบลูเบลนะคะที่ Brakelbos ไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ